วันที่2 กุมภาพันธ์ 64บ้านสะท้อน ปั๊ม 1,500 วัตต์ ท่อออก2 นิ้วครับ โอ้เบิ่งน้ำครับ พี่น้องครับ ลูกค้าทำนาปรังครับประมาณ 60-70 ไร่ สู่ค่าน้ำมันบ่ไหวครับ ได้มาใส่พลังงานทดแทน พลังงานทางเลือกมันทดแทน ในช่างใหญ่เขากินข้าวอิ่ม หัวหน้าช่างใหญ่นะครับไปได้สิเห็นเล่าตลอดหรอก6 แผงครับ340 วัตต์ ไฟออกแรงมาก เบื้องน้ำตอนที่ บ่าย 2 กว่าๆครับ อ่ะ ปั๊ม สนใจติดต่อมาได้ครับขอบคุณครับ